Kaiju Universe map ที่เคยมีผู้เล่นจำนวนมาก แต่ตอนนี้กลับมีคนสนใจน้อยลงและมียอดผู้เล่นน้อยลงไปทุกที วันนี้เราจะมาดูกันว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ Kaiju Universe กลายเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องดูที่ความเป็นมาของ map Kaiju Universe กันก่อนนะครับผม map Kaiju Universe ถูกสร้างเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันสิบเก้า โดยผู้พัฒนา Prometheus Game เป็นเกมที่จำลองการเป็นไคจู ผู้เล่นก็ได้รับบทเป็นไคจูได้ทำลายบ้านเมือง และก็ได้ต่อสู้กับผู้เล่นอื่น ทำ quest เก็บเงิน ปั๊มเลเวลเพื่อปลดล็อกไคจูตัวอื่นๆในเกม ซึ่งไคจูแต่ละตัวก็มีจุดเด่นเป็นของตัวเองไม่ซ้ำกันเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหุ่นดังจาก Pacific Rim Evangelion หรือว่า monster อื่นๆ จากซีรีส์ต่างๆ นานามากมาย และด้วยความที่มีตัวละครจากหลากหลายซีรีส์เหลือเกินเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ Kaiju Universe นั้นมีผู้เล่นจากหลายแฟนดอมเนี่ย พากันมาเล่น map นี้ หรือแม้กระทั่งช่องของเราเองก็ตามเนี่ย ก็มีการเอา Kaiju Universe มาทำเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน
ไอเนมดูดิหางกูยาวชิบหายเลยอะ
ก็ยาวเหมือนกูเนี่ยแหละกูก็ยาว
ดูหน้าไอ้นนท์ดิมันอึ่งจมน้ำเลยอะ
เออกูนี่ตัวอย่างคลาสสิกเลยนะ
เป็นไคจูนี่มันดีจริงๆเนาะ
ใช่มันแค่จูเหล็กตรงนั้นเลยอะ
ใช่
ไหนวะ เฮีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โนอย่ามายุ่งกับกู
ช่วงนี้มึงเจอไคจูอะไรบ้างวะ
ไม่ค่อยได้เจอไคจูอะไรเลยว่ะ
โอ๊ยไคจูนี่แม่งอ่อนแอเหี้ยไม่กล้ามาสู้เราหรอก
จริงโอ้ยเราเป็นทั้งหุ่นเหล็กทั้งเยเกอร์มันจะมาสู้เราได้ยังไง
กูรู้สึกกูได้กลิ่นไคจูอ่ะ
นั่นดิ
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อันนี้มาทำลายบ้านเมืองดีกว่า
ฮะนั่นไง
เด็กแม่งเลย
ไปมันเลยเพื่อนๆ
เราลายฮีโร่
แต่อยู่มาวันหนึ่งทำไม map Kaiju Universe ถึงปิดตัวไปอย่างไม่มีการบอกกล่าวเลยล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าทางโทโฮนั้นได้มีการฟ้องร้องลิขสิทธิ์ เนื่องจากว่าทาง map Kaiju Universe นั้นได้เอาตัวละครที่ติดลิขสิทธิ์แรงๆของโทโฮเนี่ยมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นก็อดซิลล่า มอตล่า โลดัน คิงกิโดล่า และยังไม่นับรวมกับพวก Pacific Rim กับ อีวาอีก map นี้ก็เลยโดนสั่งปิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทางผู้พัฒนาเกมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะครับผม พวกเขาก็ได้มีการแจ้งออกมาใน Discord นะครับ บอกว่าเดี๋ยวพวกเขาจะหาทางซื้อลิขสิทธิ์ไคจูออกมาและจะได้เล่นเกมกันต่อ แต่ก็นั่นแหละครับ ผลก็คือน่าจะซื้อลิขสิทธิ์ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าลิขสิทธิ์แพงเกินไป หรืออาจจะเป็นที่ทางโทโฮเองนั้นเห็นว่าแพลตฟอร์ม Roblox เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มอิสระนะครับผม และเขาก็กลัวว่าถ้าขายลิขสิทธิ์ไปแล้วเนี่ย ก็อดซิลล่าเขาอาจจะโดนเอาไปใช้งานอะไรอีกมากมายนะครับผม เขาก็เลยเลือกที่จะไม่ขายลิขสิทธิ์ก็เป็นไปได้นะครับ ด้วยเหตุผลนั้นเองเนี่ย ไม่ใช่แค่ map Kaiju Universe map เดียวนะครับผม map อื่นที่มีการเอาก็อดซิลล่ามาใช้เป็นโมเดลภายในเกมเนี่ย ก็โดนสั่งปิดไปด้วยหลาย map เลยนะครับ และต่อมาวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพั พันยี่สิบสี่ ทาง map Kaiju Universe ก็ได้กลับมาเปิดตัวอีกครั้งนะครับผม โดยคราวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแก้ไขโมเดลนะครับให้ไคจูที่อยู่ในเกมเนี่ยมันเป็นไคจู original character ของเขา โดยที่ไม่ได้ใช้ตัวละครลิขสิทธิ์อีกต่อไปนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าพอทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์แล้วนะครับผม map Kaiju Universe ก็เลยกลับมาเปิดได้เหมือนปกติ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม การที่ทำแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เสน่ห์ของเกมเนี่ยหายไปนะครับผม เพราะว่าตัวละครที่อยู่ภายในเกมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวละครที่เรารู้จักกันแล้วนะครับผม มันก็เป็นตัวละคร โอ ซี ของทางผู้พัฒนาเกมไปแทนนะครับผม ทำให้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยเลือกที่จะเลิกเล่นนะครับผม และผู้เล่นใหม่ก็เลือกที่จะไม่ได้สนใจขนาดนั้นแล้วนะครับผม เพราะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้หน้าตาเหมือนตัวละครที่พวกเขาชอบแล้ว แม้กระทั่งช่องเราเองก็ตามนะครับผม ที่ช่องเราเนี่ยมีคนเล่น map Kaiju Universe ตั้งแต่แรกเนี่ย พวกเราก็กลับมาถ่ายคลิปในเชิงเสียใจนะครับผม ก็จะมีคลิป short หลายๆคลิปนะ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นว่าพวกเราก็แสดงความเสียใจที่เราได้เสียไคจูอันเป็นที่รักของเราไป แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยตัวละครที่หน้าตาคล้ายคลึงกันแทน
โอ้ยมึงแม่งกลับมาแล้ววะ แต่กูรู้สึกแม่งไม่เหมือนเดิมว่ะนนท์
เออเหี้ยไม่เหมือนเดิม
เพื่อนกูกลับมาแล้ว เป็นไงกันบ้าง แต่กูรู้สึกแปลกๆว่ะเพื่อน
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม โอ้ย อากาศประเทศไทยมันร้อน มาแช่น้ำให้มันหายร้อนดีกว่าเว้ย
ใช่
เอ้ย อะไร
นี่ไม่ใช่ที่ของแก
เอ้ย ไม่ใช่ที่ของเรา มันเป็นที่ของใครฮะ
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกูกูทำใจเล่นไม่ได้จริงว่ะมันไม่เหมือนเดิมอะ
เออน่าตึง เอาน่าก็ถ่ายถ่ายไปเถอะไม่เป็นไรหรอก มันเข้าใจแล้วมันไม่เหมือนเดิม
โอ้
เอ้ยอย่านอยนะ
ไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
เอ้ย เอ้ยอย่าหนี กลับมาถ่ายก่อน อย่า
ลาก่อน
การปรับเปลี่ยนดีไซน์ตัวละครมันไม่ใช่ปัญหาหลักเสียส่วนใหญ่ สิ่งที่เป็นปัญหาหลักจริงๆก็คือการที่เขาไม่ชดเชยอะไรให้ผู้เล่นเลย ใช่ครับ ก็คือแบบว่าทุกคนที่เขาฟาร์มตัวที่ชื่อว่าคิริว Type สาม กันเนี่ย เขาไม่ได้อะไรคืนเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรแบบว่ามาแทนที่ตรงนั้นเลย กลายเป็นว่าแบบมันก็หายไปเลยนะฮะ แล้วแน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่เจ้าตัวคิริวใช่ไหมครับ ที่ไม่เขาไม่ได้ชดเชย ชโนอัลฟาเองก็เหมือนกัน เราก็ไม่ได้อะไรตรงส่วนนั้น เขาก็ไม่ได้แจก G-Cell ให้ หรือว่าเขาก็ไม่ได้แจกตัวละครที่คล้ายๆ หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำออกมา ก็กลายเป็นว่าตรงนั้นก็คือหายไปเลย ก็มีอย่างอื่นเข้ามา อันนี้ก็น่าจะเป็น Godzilla ของผมนะตอนนั้นที่ว่าเนี่ยเราฟาร์มจนเลเวลห้าสิบ ตัวบางตัวมันก็ยังข้อมูลอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่บางตัวก็หายไปเลย แล้วก็เราก็ต้องมาปลดล็อกเอาเอง โดยที่แบบว่าราคา G-Cell มันก็แพงมากๆ อันนี้ผมก็มีแค่ สี่หมื่น แต่ตัวอื่นที่เราต้องปลดล็อกเนี่ยราคาหลักแสนหมดเลยนะฮะ แล้วสิ่งที่แย่ก็คือบรรยากาศในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่แล้วก็ไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อน ทีนี้หลายๆคนก็คงเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมช่อง Unlimit เนี่ยได้ทิ้งโปรเจกต์ Kaiju Universe ไปเลย เพราะว่าทุกๆอย่างใน map เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพื่อนร่วมทีมในช่องหลายๆคนก็พยายามทำใจที่จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ map แบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถดึงได้จริงๆ เราพยายามแล้วพยายามอีกมันก็ให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยที่ทำให้คาดหวังแล้วก็ต้องผิดหวังกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังอยากเล่นแบบนี้อยู่นะครับ ผมก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ แต่ว่าผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน อาจจะไม่ถึงหลักพันหรือว่าหลักหมื่น ตอนนี้ก็มีแค่หลักร้อยเอง ไปเล่นเนี่ยเราก็อาจจะเจอ pro player หรืออะไรก็ ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนสนุกกับเกมที่ตัวเองรักนะครับ
และหลังจากที่ไคจูอันเป็นที่รักของเรานั้นได้หายไปแล้วเนี่ย ทางตัวเกมก็ยังมีปัญหาต่อมาก็คือว่าพอ map ไม่สามารถที่จะใช้งานตัวละครลิขสิทธิ์ได้แล้วเนี่ย เขาก็ต้องออกตัวละครใหม่มาแต่ตัวละคร โอ ซี ของพวกเขา ซึ่งปัญหาก็คือการอัปเดตเกม Kaiju Universe นั้น มันมีแค่เพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาเท่านั้น แล้วพอตัวละครที่เข้ามาใหม่มันก็ดันเป็นตัวละคร โอ ซี มันไม่ใช่ตัวละครที่พวกเราชอบกันอีกต่อไปแล้ว ทำให้ความนิยมของ map นี้เนี่ยมันก็ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ และแม้ว่าจะปล่อยตัวละครใหม่ออกมาแทบจะเดือนละตัวเนี่ย และตัวใหม่ล่าสุดอย่างซีริออนเนี่ย ก็ไม่สามารถช่วยเกมไว้ได้ ยังไงก็ตามครับ มันก็ไม่สามารถจะดึงความนิยมกลับมาให้เหมือนตอนแรกได้อีกแล้ว ในความคิดเห็นของผมนะครับผม ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยควรที่จะอัปเดตอย่างอื่นนอกจากแค่เพิ่มตัวละครใหม่เข้ามา อาจจะเป็น mechanic ใหม่ อาจจะเป็นระบบต่อสู้อันใหม่ หรืออาจจะมี gameplay ใหม่ๆ ให้ผู้เล่นได้เพลิดเพลินกันนะครับ นอกจากที่จะแบบมีตัวละครใหม่อย่างเดียวอย่างเงี้ย อาจจะช่วยให้เกมมันมีอะไรน่าเล่นขึ้นมาบ้างนะครับผม แต่ก็ตามนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของผมคนเดียว Kaiju Universe map ที่เคยเป็นที่มอบความสนุก และก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของใครหลายๆคน พอนึกย้อนไปแล้วมันก็แอบเสียดายนะครับ ที่เราทั้งเสียเวลาฟาร์มตัวละครแทบตาย แล้วพอตัวละครเหล่านั้นมันโดนออกไปจากเกมเนี่ย เราก็ไม่ได้การชดใช้เลยเลย ทั้งเวลา ทั้งค่าเงินในเกมที่เราเสียไป แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับผม ผมก็หวังว่า map Kaiju Universe เนี่ยจะสามารถกลับมาดึงผู้เล่นให้กลับไปเป็นยุครุ่งโรจน์ได้เหมือนกับตอนแรกนะครับผม ผมก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้กลับมาเล่น map Kaiju Universe ที่เราเคยรักอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ